ครับผมทรงพลบุญสวัสดิ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทองวันนี้วุฒิสภาได้มาพบประชาชนชาวอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองครับเนื่องจากว่า เกษตรกรชาวอำเภอสามโก้เนี่ยทำการเกษตรเป็นหลักทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ได้สะท้อนปัญหาไปถึงผู้ใหญ่ปัญหาความต้องการของเกษตรกรคืออะไรปัญหาคือเนื่องจากภัยแล้งวันนี้สภาเกษตรได้นำเสนอการบริหารจัดการน้ำสู่เกษตรที่ยั่งยืนทำยังไงนะครับการบริหารผมว่าเป็นแนวทางที่เกษตรกรจะได้รับแล้วก็ให้เกษตรกรงดทำนาแล้วมาปลูกพืชหลากหลายปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยครับเป็นเป็นโอกาสที่ดีที่เกษตรกรได้พบวุฒิสภาครับ
ครับวันนี้รอบสองเนี่ยเราไปที่อำเภอสามโก้นะครับได้พบปะพี่น้องประชาชนเราเน้นในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยตามโครงการจัดรูปที่ดินกับการโครงการนโยบายที่ดินแห่งชาติที่อำเภอสามโก้ก็ได้รับคำร้องเรียนจากเกษตรกรในเรื่องของน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตรก็ได้ลงไปพบปะกับพี่น้องชาวสวนมะม่วงแปลงใหญ่ได้ให้ข้อคิดในการที่จะมีการบริหารจัดการน้ำร่วมกับทางเกษตรกรชาวนาในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเราก็ได้มาเดินทางมาที่อำเภอโพธิ์ทองมีผู้ที่ได้มาให้ข้อมูลว่ามีสนามกีฬาที่สร้างขึ้นที่อำเภอโพธิ์ทองเนี่ยแต่ยังไม่ได้เปิดการใช้ประโยชน์ก็ได้ทราบว่ามีการติดขัดในเรื่องการขึ้นทะเบียนต้องขึ้นทะเบียนเป็นทรัพย์สินของกรมธนารักษ์ก็คิดว่าต่อไปนี้สนามกีฬาแห่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวอำเภอโพธิ์ทองวันนี้ก็เป็นงานสิ้นสุดภารกิจที่เดินทางมาที่โครงการพบประชาชนที่จังหวัดอ่างทองครับ